3 2 1 50 60 70 80 408 แรงม้านี่เหยียบเป็นมานะเนี่ยหลังติดเบาะเลยนะ ช่วงล่างผ่านเลยผมบอกเลยจอดรถอัตโนมัตินะฮะ3รูปแบบไม่ว่าจะด้านข้างถอยหลังแล้วก็แบบเฉียงนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าแสงที่มันส่องลงมาหาเราเนี่ยมันร้อนมากไหมมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะครับก็สไตล์รถ Panoramic Glass Roof ทั่วไปนะครับคือถ้าจะหา feeling แบบนี้ในรถน้ำมันเนี่ยผมบอกว่ายากอ่ะก็คือต้องเป็นรถระดับแบบ8 ล้าน 9 ล้านขึ้นไปอ่ะ
นะคะ จะได้รับรถประมาณช่วงปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์
ก็เดือนหน้าแล้วอีกนิดเดียวเอง
นะคะ ใช่อีกนิดเดียวค่ะแต่ว่าช่วงแรก
ครับ ครับ
ๆ ที่จองมาอาจจะรอกันนิดนึง เพราะว่ายอดจองค่อนข้างจะเยอะก็
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคา365ทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทดลองขับกับเจ้า ORA 07 ตัวนี้เป็นตัว Performance กันเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้ครับผมก็จะพาไปทดลอง Handling การขับขี่ต่างๆนะครับอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเป็นเช่นไรแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองพลังงานนะครับว่า1กิโลเมตรนั้นจะกินพลังงานกี่บาทเดี๋ยวได้รู้กันในคลิปนี้นะครับและก่อนไปชมคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Great Wall Motor EAKSAHA Group สาขานครราชสีมานะครับที่ได้มอบเจ้า ORA 07 รุ่น Performance คันนี้ให้ผมไปทดลองขับกันนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับตอนนี้ทางโชว์รูมก็มี ORA 07 ตัวจริงคันจริงมาให้ทดลองขับมาจับจองกันได้แล้วนะครับแล้วก่อนไปชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องคา365เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับหากทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันได้เลยไป
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane.
นี่ครับเจ้า ORA 07 ตัวจริงคันจริง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเจ้า ORA 07 คันนี้ตอนอยู่ประเทศจีนเขาใช้ชื่อว่า ORA Lightning Cat นะฮะแล้วก็ก่อนเข้าไทยก็มีข่าวว่าจะใช้ชื่อ ORA Grand Cat แต่ว่ามาถึงประเทศไทยตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อใหม่หมดแล้วนะฮะเป็น ORA 07 กันละไม่มีคำว่า Cat ต่อท้ายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ โดยเจ้า ORA 07 คันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Performance เลยนะฮะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อราคานั้นก็อยู่ที่ 1,499,000 บาท จะสังเกตเห็นได้ว่าราคาขนาดนี้นะครับ ถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับเจ้า BYD Seal ตัว Top Performance เลยนะฮะ ราคามันก็จะถูกกว่ากันประมาณ 100,000 บาทเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว โดยเจ้า ORA 07 คันนี้นะครับก็จะเป็นรถยนต์ทรงสไตล์ซีดาน 4 ประตู เป็นแบบ D segment เลยนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับรถญี่ปุ่นเป็นพวกรถน้ำมันก็จะเปรียบเทียบกับ Toyota Camry แล้วก็ Honda Accord เลยนะฮะแต่ถ้าเปรียบเทียบอยู่ใน segment เดียวกันกับรถไฟฟ้านะฮะก็จะเทียบกับเจ้า Deepal L07 แล้วก็ BYD Seal เลยนะครับ นี่นะ รูปร่างหน้าตาตัวจริงนี่สวยงามมากเลยนะฮะ คล้ายๆกับ Porsche เลยนะฮะ Panamera เลยนะฮะเนี่ย ก็มิติตัวถังนะครับก็จะมีความยาวอยู่ประมาณ4เมตร8ความกว้างเมตร8แล้วก็สูงเมตร5นะครับส่วน ground clearance ใต้ท้องรถตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 12.5 เซนนะครับ 12 เซนครึ่ง ก็ถือได้ว่าไม่เตี้ยจนเกินไปแล้วก็ไม่สูงเกินไปนะครับสไตล์รถยนต์ซีดานอยู่แล้วส่วนทางด้านขุมพลังของตัว Performance ตัวนี้นะครับก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับที่ให้พละกำลังแรงม้ารวมอยู่ที่ 408 แรงม้า แล้วก็แรงบิดรวมอยู่ที่ 680 นิวตันเมตรทำไมผมถึงพูดว่ารวมนะครับเพราะว่ามอเตอร์เขามี 2 ตัวนะครับเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยมอเตอร์ทั้ง 2 ตัวนะครับแต่ละตัวก็จะมีกำลังวัตต์อยู่ที่ 150 กิโลวัตต์นะครับแปลงเป็นแรงม้าก็ตัวละ 204 แรงม้ารวมกัน 2 ตัว 408 แรงม้า ก็จะจับคู่กับแบตเตอรี่แบบลิเธียม NMC นะฮะขนาด 83.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับก็จะสามารถวิ่งได้ไกลสูงถึง 550 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับสำหรับตัว Performance ตัวนี้ ส่วนการชาร์จไฟกระแสสลับ AC นะฮะถ้าชาร์จที่ 11 กิโลวัตต์ก็จะใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับส่วนถ้าเป็น DC Fast Charge 88 กิโลวัตต์ก็จะอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงก็จะเต็มแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของ frunk ด้านหน้านะฮะจะเห็นว่าเขาปิดไว้หมดเลยนะทำให้เรามองไม่เห็นมอเตอร์อะไร แต่ว่าก็จะมีจุดพวกแบบ maintenance เล็กๆน้อยๆนะ อย่างเช่นไอ้ตรงนี้ เป็นก้านดึงสำหรับเวลาเราไปชาร์จด้านข้างเนี่ย แล้วเวลาเราไม่สามารถปลดหัวชาร์จออกได้เองนะ แบบว่าแอปพลิเคชันมัน hang หรือว่าตัวรถมัน hang อะไรเนี่ย ก็จะมีปุ่มฉุกเฉินเนี่ยดึงขึ้นมา ก็สามารถปลดสายชาร์จด้านข้างออกได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะฮะเติมที่ปัดน้ำฝน แล้วก็ตัวนี้ แบตเตอรี่ 12 โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าว่ารถสตาร์ทไม่ติดหรืออะไรก็มาชาร์จมาพ่วงกันอย่างนี้ หรือว่ามาเปลี่ยนแบต 12 โวลต์ตรงนี้ได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทดลองการขับขี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกสเปคคร่าวๆ ระหว่างตัว Performance แล้วก็ตัว Long Range นะครับที่มีความแตกต่างกัน ว่าจะมีจุดไหนกันบ้างนะครับ โดยเจ้า Performance ตัวนี้นะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ยเซ็นเซอร์ด้านหน้าจะมีทั้งหมด 6 จุดนะครับ ส่วนเจ้ารุ่น Long Range จะมีแค่ 4 จุด ลายล้อแม็กตัวนี้ก็แตกต่างกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะ มีขนาดอยู่ที่ 19 นิ้วนะครับ ส่วนตัว Long Range จะมีขนาด 18 นิ้ว แต่สังเกตเห็นนะฮะ ยางตัวนี้ให้ของดีมาเลยครับ Michelin Pilot Sport EV นะฮะ ซึ่งเส้นนี้ก็เส้นละเป็นหมื่นนะ แต่ถ้าไอตัวรุ่น Long Range จะเป็นยี่ห้อ Kumho นะ อันนั้น 18 นิ้ว ราคาก็จะถูกกว่านี้ นี่ แล้วอีกจุดเด่นจุดขายก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์ไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Top Performance จะมีมาให้นะ ก็จะสามารถเปิดปิดได้เองแบบอัตโนมัตินะครับ ที่ความเร็ว 70 กิโลเมตรก็จะเปิดขึ้นมา แต่ถ้าหากเราก็เนี่ย ถ้ากดเปิดรถมันก็เปิดให้ได้นะ บังคับเปิดบังคับปิดได้ นี่ อันนี้ผมกดปิด ปิดให้เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อีกจุดเด่นจุดขายหนึ่งก็คือนี่ก็จะเป็นเปิดแบบฝาท้ายไฟฟ้า นี่ ในรุ่นท็อปตัวนี้มีมาให้นะครับ นี่เปิด อันนี้ปิด smooth เรียบเนียนเลยนะฮะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้อีก 6 ตำแหน่งตัวนี้หน้า 6 หลัง 6 เลยนะครับ เรียกได้ว่าจับความเคลื่อนไหวรอบข้างได้แบบแม่นยำเลยนะฮะ 6 ตัว ส่วน Option อื่นๆต่างๆ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา นี่หลังคาเป็นแบบ Panoramic Glass Roof ทั้งบานเลยนะ เนี่ยสวยเลย อันนี้เป็น 2 ชิ้นนะฮะอันนี้ครึ่งชิ้นด้านหลังแล้วก็ครึ่งชิ้นด้านหน้า ตัวนี้ไม่สามารถเปิดได้นะครับ เป็นหลังคาแก้วธรรมดา มีกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา มือเปิดนี่เป็นแบบ keyless ด้วยนะครับ เปิดมาก็จะเปิดแบบนี้ นี่ แล้วก็ปิดได้ และในทุกรุ่นย่อยนะครับ ก็จะมีตัวนี้ ระบบ V2L มาให้นะครับ Vehicle to Load ตัวนี้ก็จะสามารถจ่ายไฟได้ถึง 3,300 วัตต์เลยนะครับเนี่ยไปเสียบหมูกระทงหมูกระทะ ไปปิ้งขนมปังกลางป่ากลางเขาได้เลยนะครับเนี่ย อีกจุดเด่นหนึ่งในรุ่น Performance นะครับ ก็จะเป็นเจ้าเบาะตัวนี้นะฮะ เนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ ซึ่งเจ้าตัว Performance ตัวนี้จะสามารถเลือกภายในได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือว่าสีน้ำตาลนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นข้างนอกสีขาวภายในสีดำนะครับ ไม่ต้องเพิ่มเงินด้วยสีนี้ มีสามารถปรับเบาะไฟฟ้าได้แบบปกติ แล้วก็มีปรับด้านหลังตรงนี้มาให้นะฮะ ในรุ่น Long Range ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นรุ่น Performance มีมาให้ เบาะสามารถเป่าลมเย็นได้นี่ปีกเบาะเป็นทรงสปอร์ตสวยเลยนะฮะเนี่ยฮะคล้ายๆกับรถแข่งเลยเนี่ย ตัวนี้สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี Heads Up Display ตัวนี้มีเพิ่มเข้ามาให้ แล้วก็ได้ชุดลำโพงของ Infinity รอบคันทั้งหมด 11 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งในตัว Top Performance นี้มีมาให้นะครับ ก็จะมีเนี่ยระบบจอดรถอัจฉริยะนะฮะ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับ Haval S6 นะฮะ ก็จะสามารถจอดแบบด้านข้าง จอดแบบขนาน จอดแบบเฉียงได้ และอีกอันหนึ่งฮะ มีระบบช่วยถอยหลังอัจฉริยะนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำงานอยู่ที่ประมาณ 50 เมตรนะฮะ เวลาเราเข้าไปในซอยอ่ะ เข้าไปซอยตันไม่เกิน 50 เมตรเนี่ย เมื่อเราเข้าไปสุดปุ๊บเนี่ย เราอยากถอยหลังออกมาเองแบบที่ไม่ต้องขับเองนะฮะ ก็กดปุ่มนี้ปุ๊บ รถเราก็จะจำค่าไว้ 50 เมตร ที่เราเคยขับมาแล้วก็จะถอยหลังให้เองแบบอัตโนมัติออกไปจากซอยเลยนะครับ ถือว่ารุ่นท็อปตัวนี้ก็ให้มาครบครันนะครับสำหรับระบบช่วยขับขี่ต่างๆนี่ครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากใน ORA 07 ตัวนี้นะก็จะเป็นเจ้าหน้าจอระบบแสดงข้อมูลการขับขี่ตัวนี้นะฮะมันจะเป็นหน้าจอขนาดประมาณ 10 นิ้วนะครับแต่ว่าจะมีเจ้าเนี่ยวงกลม 3 วงล้อมรอบมาเนี่ยผมว่ามันสวยนะมันคล้ายกับพวกรถน้ำมันที่เราเคยใช้อ่ะมันดูสวยงามมันไม่เป็นแบบเรียบๆเป็นหน้าจอสี่เหลี่ยมธรรมดานะฮะเนี่ย บอกครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับจำนวนแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่กิโลเมตรที่เหลืออยู่ ตำแหน่งเกียร์ความเร็วของตัวรถระบบการขับขี่ต่างๆครับแล้วก็เนี่ยฮะฟังก์ชันต่างๆอย่างนี้หน้าจอนี้ครบครันเลยนะครับ สวยงามนะครับหน้าจอนี้ผมชอบนะฮะและนี่ก็เป็นพวงมาลัยของ ORA 07 ซึ่งดูแล้วมันสปอร์ตมากกว่า ORA Good Cat นะเนี่ยมันดูเป็นแบบรถสปอร์ตอ่ะมันไม่ดูแบบฟุ้งฟิ้งเหมือนรถผู้หญิงมากเกินไปนะครับเนี่ยผู้ชายก็ขับได้นะเป็น3ก้านท้ายไม่ตัด D shape นะท้ายเป็นทรงกลมอย่างนี้มีสัญลักษณ์ตาหมากรุกให้ด้วยนะครับเป็นทรงสปอร์ต แล้วก็ตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามานะโหมดสปอร์ตเนี่ย นี่เห็นไหม กดปุ๊บหน้าจอเปลี่ยนเลยนะครับเป็นสีแดง พร้อมที่จะพุ่งทะยานออกไปแล้วนะฮะเอาละครับก่อนไปทดลองขับนะครับผมก็มากับที่ปรึกษาการขายนะครับเป็นน้องแก้วนะครับเป็นเซลล์ของ Great Wall Motor สาขา EAKSAHA Group ที่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ I am แก้วนะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ เบอร์ 093 324 8998 ค่ะ
ตอนนี้มีพร้อมจองพร้อมปล่อยไหมฮะเนี่ย
ของเราอะค่ะ ถ้าเกิดจองนะคะ จะได้รับรถประมาณช่วงปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์
ก็เดือนหน้าแล้วอีกนิดเดียวเอง
นะคะ ใช่อีกนิดเดียวค่ะแต่ว่าช่วงแรก
ครับ ครับ
ๆ ที่จองมาอาจจะรอกันนิดนึง เพราะว่ายอดจองค่อนข้างจะเยอะก็ยังได้นิดๆหน่อยๆอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ได้รถชัวร์ๆเนี่ยหลังปลายเดือนกุมภา
โอเคนะครับใครสนใจก็มาจองกับน้องแก้วกันได้เลยนะครับผม
ค่ะยินดีค่ะ
โอเค ครับนี่เราก็ reset ชิปให้เป็นศูนย์แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปทดลองดูว่า จะอัตราสิ้นเปลืองพลังงานจะกินกิโลเมตรละกี่บาทนะครับเนี่ยครับหลังจากขับเจ้า ORA 07มาได้สักพักหนึ่งนะครับก็ เนี่ยอัตราเร่งแรงม้าแรงบิดเนี่ยมันเหยียบปุ๊บมันมาเลยนะ torque มาเลยแล้วก็ ความแรงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะหลังติดเบาะแน่นอน ขับขี่เร่งแซงสบายเลยนะครับแล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆก็คุมมาได้ดีอันนี้ก็เนี่ย มีเตือน ออกนอกเลนเมื่อกี้เราเฉยๆออกมันก็สั่นๆเตือนเข้ามาในเลนนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปนะราคา 1,499,000 บาท ก็จัดมาให้เต็มนะครับ Option ระบบความปลอดภัยต่างๆ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่ง ระบบเตือนรถให้อยู่ในเลนแล้วก็ตัวนี้ตัวท็อปก็จะมีพวกระบบ จอดรถอัตโนมัตินะฮะ3รูปแบบไม่ว่าจะด้านข้างถอยหลังแล้วก็แบบเฉียงนะครับแบบเข้าซองก็จะมีมาให้ครบหมดเบาะนั่งด้านหลังก็นั่งสบายนะนุ่มเลยเป็นทรงแบบ bucket seat อ่ะเป็นมีนวดไฟฟ้าให้ด้วยทั้งคนขับแล้วก็ผู้นั่งโดยสาร เป็นปรับไฟฟ้าแล้วก็ตัวนี้ตัวท็อปมีดันหลังแล้วก็มีเป่าลมเย็นให้ด้วยนะฮะ ถือว่าครบครันเลยนะครับ 1,499,000 บาทใน ORA 07 ตัว Performance ตัวนี้นะครับก็ตอนนี้เข้ามานั่งด้านในก็หรูหรานะ มีความหรูหรามากกว่า ORA Good Cat ไอโฉมก่อนนะฮะเนี่ยการออกแบบดีไซน์พวงมาลัยไม่เหมือน Good Cat เลยนะครับ แต่สัญลักษณ์ตรงนี้เหมือนกันนะ ORA พวงมาลัยเป็นทรงสปอร์ต3ก้านตัวนี้เป็นหุ้มหนังหมดเลยฮะเนี่ย คอนโซลด้านหน้าตรงไหนที่เขาบุนุ่มได้บุนุ่มหมดเลยนะครับ เนี่ยนี่ตอนนี้พี่เขาเปิดนวดหลังให้ผม <laughs> มีแบบคลื่นแบบเลื้อยแบบงูแบบแมวย้ำ
มีหลาย
ตอนนี้ เขาท่านะขับทางไกลเนี่ยปวดเมื่อยหลังก็เนี่ยนวดได้ ถือว่าครบครันเลยตัวนี้อันนี้มีเฉพาะในรุ่น Performance ใช่ไหมนวดหลัง
ใช่ค่ะ
ไอ้รุ่น Long Range ตัว1,299,000ไม่มีนะฮะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยสวยงามเลยหลังคาเป็นแบบ Panoramic Glass Roof ตัวนี้แต่ว่าไม่มีอันนี้ให้นะไม่มีม่านปิด
เดือนนี้จองแถมค่ะ
อ๋อแต่ถ้าใครออกเดือนนี้ Great Wall EAKSAHA โคราชแถมให้นะม่านหลังคาปิด
จนกว่าจะได้รถนะคะ
โอเค
ก็คือถ้าจองได้
เนี่ยฮะ
ม่านให้
เนี่ยการออกแบบดีไซน์ภายในสวยงามเลยและสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็พวกเนี้ยมันเป็นปุ่มแบบ hard button นะฮะซึ่งรุ่นใหม่ๆหลายๆเจ้าไม่มีนะฮะจะไปควบคุมที่หน้าจอหมดอันนี้ก็สบายแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกแอร์นะฮะพวกระบบปรับอากาศโหมดการขับขี่รถอะไรต่างๆก็สามารถควบคุมได้ง่ายนะไม่ต้องไปเหลือบตามองจอเยอะมากเท่าไหร่ นี่ พวงมาลัยถือว่า ดีเนี่ยไม่เบามากแล้วไม่หนักมากพวงมาลัยตัวนี้ก็สามารถปรับได้3ระดับเหมือนเดิมนะครับใครชอบเบาก็ไปเบาชอบหนักก็ไปโหมดสปอร์ตได้ถ้าใครชอบแบบสไตล์ขับรถน้ำมันก็ ให้มันไหลไปได้นะแต่ถ้าใครชอบดึงหนักๆเหมือนรถไฟฟ้าก็สามารถปรับแรงในการหน่วงเข้าแบตเตอรี่ได้
อ่ะก็ปรับเอง
นี่แบบปกติ เนี่ยแบบปกติ
ก็จะไม่หน่วง
พอใช่เวลาเราปล่อยคันเร่งปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ดึงเลยนะ
เหมือนรถน้ำมันเลย
ใช่เหมือนรถน้ำมันเลยแต่เมื่อกี้เราปรับไปโหมดสูงเนี่ยพอปล่อยปุ๊บมันก็จะมีการดึง ครับเหมือนการ regen กลับเข้าแบตเยอะนะฮะ แล้วก็ระบบเครื่องเสียงของ 07 ตัว Performance ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นระบบลำโพงรอบคันของ Infinity เลยนะฮะตัวนี้ก็ให้มาจำนวน 11 ตำแหน่งเนี่ยมีฟับซับวูเฟอร์อะไรด้านหน้าให้ด้วย แล้วก็ตัวนี้รุ่นท็อปมีระบบ Head Up Display ด้านหน้ามาให้นะตัวนี้ก็แสดง เห็นเป็นแบบสีออกฟ้าๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันกลางวันนะถ้าไปเทียบกับไอตัว S07 ที่ผมเคยไปขับไอตัวนั้นมันจะค่อนข้างชัดกว่านี้นะแต่นี่มันน่าจะปรับแสงได้นะพี่
ปรับได้ค่ะ
นี่ปรับแสงได้แต่ก็มองเห็นอะ เห็นเป็นตัวเลขไมล์แล้วก็เห็นว่าระบบ Adaptive เราทำงานอยู่ไหมควบคุมรถให้อยู่ในเลนอยู่ไหมเห็นหมดนะฮะ มี Blind Spot Monitoring ด้านข้างมาให้นี่ตัวนี้มีครบเลยทั้งซ้ายทั้งขวา กล้องรอบคัน เนี่ยแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบแหละก็คืออัตราเร่งมันอะ ตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อ 408 แรงม้า 680 นิวตันเมตรเนี่ยมันขับสนุกจริงๆนะ คือถ้าจะหา feeling แบบนี้ในรถน้ำมันเนี่ยผมบอกว่ายากอะ่ะก็คือต้องเป็นรถระดับแบบ8 ล้าน 9 ล้านขึ้นไปอ่ะ พวกแรงม้าแรงบิดสูงๆอ่ะพวก Porsche พวกอะไรพวกนั้นอ่ะแต่นี้ก็ราคา1,499,000นี่ก็ได้แล้วนะ สัมผัสความเร็ว0 ถึง 100 4.3 วินาที ตัวนี้ก็ top speed สูงสุดเขาโรงงานเคลมอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าเร็วแล้วนะจริงคนใช้งานทั่วไปอย่างผมอ่ะ110 120ก็ถือว่าโอเคละแบตเตอรี่ก็ขับได้ไกลนะ ตอนนี้ก็แบตเตอรี่เป็นลิเธียม NMC 83.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงชาร์จเต็ม1ครั้งคันนี้วิ่งได้ไกล550 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะ ก็ตอนนี้ขับมาได้สักระยะหนึ่งเลยนะครับไอ้เจ้าหลังคา Panoramic Glass Roof ตัวเนี้ยผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็ ถ้านั่งขับเฉยๆเนี่ยถือว่าไม่ร้อนนะ แต่ว่าถ้าเราเอามือไปอิงๆมันเนี่ยสัมผัสมันเนี่ย มันก็จะมีความร้อนเหมือนแบบกระจกโดนแดดนั่นแหละฮะมันก็ร้อนประมาณหนึ่ง แต่ว่าถ้าถามว่าแสงที่มันส่องลงมาหาเราเนี่ยมันร้อนมากไหมมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะครับก็สไตล์รถ Panoramic Glass Roof ทั่วไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวใครจองอะ Great Wall Motor EAKSAHA Korat เดี๋ยวเขาแถมให้นะ ม่านบังแดดตัวนี้ รีบมาจองแล้วกัน แล้วก็ตอนนี้แอร์ที่นั่งอยู่ก็เนี่ยขับมาได้ก็ฉ่ำเลยนะ แต่ว่าไอ้เจ้าระบบแอร์ตัวเนี้ย เมื่อกี้เราขับอยู่ มันไม่มีให้เราเปลี่ยนมันต้องเข้าไปเปลี่ยนที่หน้าจอก็คือบางคนมองเป็นข้อดีเป็นไฮเทคมันก็โอเคอะ แต่ว่าถ้าอย่างเราขับอยู่เนี่ยมันก็จะต้องเนี่ยมาปรับอยากให้หันซ้ายหันขวามันจะเหมือนกับเทสลาเหมือน BYD Seal เลยคล้ายๆกันเลย ไอ้ Deepal S07 ก็เหมือนกัน รถใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็ปรับที่หน้าจอหมดแล้ว แต่ถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ยังชอบแบบปรับ manual มืออย่างนี้อยู่มันเร็วกว่า แต่มันไม่ไฮเทคกว่าว่างั้นแหละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาทดลอง handling การขับขี่ในเส้นทางเดิมประจำเรานะฮะ ว่าระบบช่วงล่างของ ORA 07 คันนี้มันจะนิ่มนวลหรือมันจะแข็งยังไงนะฮะ นี่ พวงมาลัยคมหนึบใช้ได้เลย แล้วก็ไปเจอยางของมิชลินนะ Pilot Sport EV อ่ะ นิ่มนุ่มเงียบแล้วก็เกาะถนนเลยนะฮะ เส้นหนึ่งนี่หลายตังค์นะสี่เส้นนี่ประมาณ 3-4 หมื่นได้เลยนะแต่นี้ตัวท็อปก็ให้มาแบบ Full Option เลยอะแต่ถ้าเป็นตัวรุ่น Long Range มันจะได้เป็นยี่ห้อ Kumho นะอันนั้น 18 นิ้ว แต่ตัวเนี้ยมิชลินใช้ได้ ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงส่วนช่วงล่างด้านหลังเป็น multi-link นะฮะ ค่อนข้างนุ่ม นุ่มแต่หนึบ เนี่ยช่วงล่างอ่ะมันจะคล้ายกับพวก Civic แล้วก็ Accord ของ Honda เลยนะฮะ มีความ นุ่มหนึบ นี่ตัวนี้พวงมาลัยคมฟึบ ฟึบ เนี่ย ไม่มีปัดไม่มีโยนไม่มีเป๋เลยนะฮะ ขับดีมากเลยนะสำหรับลองกันอีกสักรอบหนึ่ง ฟึบ นี้เข้าโค้งประมาณ50ฟึบ โอ้โห ช่วงล่างผ่านเลยผมบอกเลย ช่วงล่างนะ ถ้าไปเปรียบเทียบกับ BYD Seal ที่ผมเคยลองขับนะ แล้วก็ L07 ตัวนี้หนึบ แล้วก็ไม่โยน แล้วก็มีความนุ่มกว่า ผมชอบนะ มันไม่แบบ มันไม่ตึงตังมากอ่ะเหมือนรถทั่วไปนะ รถสปอร์ตทั่วไป แต่ว่าอันนี้มันหนึบอ่ะ มันนุ่ม แล้วก็ไม่โยนเนี่ยแหละ อย่างที่ผมเคยบอกหลายคลิปอ่ะ ผมชอบสไตล์รถซีดานก็อย่างนี้แหละ มันไม่โยนเหมือนรถ SUV แล้วมันก็หนึบด้วย เป็นกระยางด้วย แล้วก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อเมื่อกี้นะฮะ ซึ่งไอ้โค้งเมื่อกี้ที่ผมเคยมาลองขับอ่ะ ถ้ารุ่นที่มันแบบขับเคลื่อน2ล้อหลังหรือ2ล้อหน้าอย่างเงี้ย มันจะมีการอาการแบบ ฟรีๆของเม็ดทรายที่อยู่ข้างถนนหน่อย แต่ว่าตัวนี้ไม่มีเลยนะ ในราคา 1,499,000 บาท ผมบอกเลยน่าโดนมากเลยนะ <laughs> ขับดี เอาละครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่ในเจ้า ORA 07 ตัว Performance ตัวท็อปเลยนะฮะ เดี๋ยวจะมาลองอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะได้กี่วินาที เดี๋ยวผมจะขอลองเนี่ยฮะ โหมดสปอร์ตเลยนะครับ ซึ่งทางโรงงานเขาเคลมไว้ว่าประมาณ 4.3 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองถนนจริงจะได้กี่วินาที เดี๋ยวมาลองกันนะครับ 3 2 1 50 60 70 80 100 3 2 1 30 40 50 60 70 80 100
ประมาณนี้
4.4 วินาทีโอ้ถือว่าแรงมากเลยนะ พุ่งเลย พอๆกับ BYD Seal ตอนนั้นที่เคยมาลองขับเลยนะ อันนั้นได้ประมาณ 4.2 4.3 อันนี้ก็ใกล้เคียงกับโรงงานที่เขาเคลมไว้นะฮะ เขาบอกประมาณ 4.3 วินาที อันนี้ได้ 4.48 ก็ถือว่าแรงมากเลยนะเมื่อกี้ ล้อหลังมีฟรีนิดหน่อย แต่ว่าตัวนี้ดีตรงมันหนึบหน่อย มันเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็น 4 ล้อมอเตอร์ 2 ตัว ก็ถือว่าแรงมากเลยนะ อัตราเร่งแรงม้าแรงบิด 408 แรงม้า แล้วก็ 680 นิวตันเมตร ใช้ได้เลย อันนี้โหมดสปอร์ตนะ แต่ตอนผมเคยเปลี่ยนไปโหมด normal โหมด eco อ่ะ มันก็แรงเหมือนกันนะ ใครที่แบบมาจากรถน้ำมันอ่ะ อย่างพวก Accord พวก Civic อย่างเงี้ย โอ้ ขับคันนี้แรงกว่าเยอะเลยนะ 408 แรงม้า เอาละครับ ตอนนี้มาดูหลังจากที่เราทดลองขับกันไปนะครับ เราขับไปทั้งหมด 20.7 กิโลเมตรนะครับความเร็วเฉลี่ย 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับไปทั้งหมด 36 นาที แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองไฟฟ้านะฮะอยู่ที่ 17.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ก็ถ้าจะแปลงเป็นกิโลเมตรก็หารด้วย100นะครับ ก็จะเท่ากับ 0.178 กิโลวัตต์นะฮะก็จะได้ประมาณกิโลเมตรละ 70.12 สตางค์นะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะกับตัวขับ 4 Performance ตัวนี้ไม่ถึง 1 บาทต่อ 1 กิโลเมตรฮะนี่ก็ถือว่าประหยัดเลยทีเดียว ก็เราไปทดลองขับ ORA 07 ตัว Performance ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็บอกเลยนะ ช่วงล่าง Handling การขับขี่นี่ดีมากเลย ขุมพลัง 408 แรงม้านี่เหยียบเป็นมานะเนี่ยหลังติดเบาะเลยนะ ก็ถือว่าขับสนุก แล้วก็ผมชอบนะ ความเป็นซีดาน แล้วก็ความเป็นขับ 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อมอเตอร์ 2 ตัว ตัวนี้ขับดีมากเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีตัวรถคันจริงตัวจริงมาลงที่โชว์รูมแล้วนะฮะ หากเพื่อนๆท่านใดอยากมาทดลองขับ มาดูตัวจริงก็สามารถมาได้ที่ Great Wall Motor EAKSAHA Group โคราชนครราชสีมานะฮะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ตรงใกล้ๆกับ Global House นะฮะ ใครที่จะมาทดลองขับ หรือว่าอยากจะมาพูดคุยโปรโมชั่นต่างๆ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจจริงๆ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเบอร์โทรน้องแก้วไว้ให้นะฮะI am แก้วไว้นะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยไลน์มาสอบถามหรือว่าโทรมาคุยโปรโมชั่นต่างๆ ของแถมต่างๆ ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Great Wall Motor EAKSAHA Group สาขานครราชสีมานะครับ ที่ได้มอบเจ้า ORA 07 Performance คันนี้มาให้ทดลองขับกันให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องคา365 กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ